สีสันแห่งความปิติยินดีบานสะพรั่ง แต่งแต้มผืนฟ้าที่มืดมิดยามราตรีกาลให้สว่างไสวราวภาพนิรมิต เปรียบประดุจพระมหากรุณาธิคุณที่ส่องสว่างกลางใจพระสงฆ์นิกรทั้งปวง แสงสีทองที่ย้อมผืนแผ่นดินเบื้องล่างก็ตระการตาไม่แพ้กัน เมื่อพระสงฆ์นิกรนับแสนต่างพร้อมใจกันจุดเทียนเล่มน้อย เปลวเทียนที่เรียงร้อยกัน กลายเป็นทะเลเทียนแห่งความจงรักภักดี ระยิบระยับไปจนทั่วท้องสนามหลวง และพื้นที่อื่นๆทั่วราชอาณาจักร แสงวิบวับตระการตาไม่จำกัดอยู่เพียงแสงเทียน แต่จากดวงไฟดวงน้อยๆ ที่เรียงร้อยกันนับล้านล้านดวง ส่องกระจ่างตั้งแต่ถนนราชดำเนินใน ต่อเนื่องมายังถนนราชดำเนินนอก และโอบอ้อมรอบเขตพระราชฐาน พระตำหนักจิตรลดารโหฐานที่ประทับ ความจงรักภักดีของพระสงฆ์นิกรอย่างประจักษ์ชัด จากการที่ประชาชนกว่า หก ล้านคน หลั่งไหลไปชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสการจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ที่ทุกภาคส่วนร่วมใจกันจัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานีอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เช้าจรดค่ำ และยังต่างพร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลือง สีประจำวันพระบรมราชสมภพ เรื่องราวเกี่ยวกับพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ พระปรีชาสามารถ และพระอัจฉริยภาพในด้านต่างๆ ที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เคยได้เห็น สร้างความซาบซึ้ง ตื้นตัน จนเป็นที่กล่าวขานกันไปทั่ว
รู้สึกว่า ในหลวงเป็นสำคัญมากสำหรับผมแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในประเทศ
จริงๆแล้วเนี่ยท่านไม่จำเป็นเลยที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปที่ทิวกันดารอะไรอย่างเงี้ยแต่ท่านก็ทรงเสด็จไป ซึ่งเราธรรมดาเนี่ยเรายังไม่เคยไปเลยอะ
ทุกอย่างที่พระองค์ทำนะ ไม่ใช่เพื่อพระองค์เอง แต่ว่าเพื่อประชาชนของพระองค์
ชาวบ้านนะชาวไร่ชาวนานี่ตายแทนพระองค์ได้เลย
ภาพงานพระราชพิธีและกิจกรรมในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ถูกบันทึกและถ่ายทอดเรื่องราวผ่านสื่อต่างๆ ทั้งโทรทัศน์ วิทยุ และสื่อสิ่งพิมพ์ ภาพเหล่านี้นอกจากจะเป็นภาพที่ตราตรึงในหัวใจของชาวไทยทั้งปวงแล้ว ความงดงาม ความยิ่งใหญ่ของพระราชพิธีดังกล่าว ยังได้แพร่ไปทั่วโลก ผ่านสื่อและสำนักข่าวชั้นนำของต่างประเทศ ความจงรักภักดีของพสกนิกรชาวไทยที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทำให้สื่อต่างชาติต่างค้นหาคำตอบว่าเหตุใดพระองค์จึงเป็นศูนย์รวมดวงใจของคนไทยทั้งชาติ เฉพาะอย่างยิ่งการที่นายโคฟี่อันนันต์เลขาธิการสหประชาชาติได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์ของโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ เฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี โดยทรงเป็นบุคคลแรกที่ทรงได้รับการถวายรางวัลเกียรติยศนี้ จากที่ทรงอุทิศกำลังพระวรกายและพระวิริยะอุตสาหะ ในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ เพื่อยังประโยชน์และความเจริญอย่างยั่งยืนมาสู่ประชาชน จนประชาคมโลกถวายพระราชสมัญญาว่าพระมหากษัตริย์นักพัฒนา สถานีโทรทัศน์ ซี เอ็นเอ็น
Jubilee celebration.
เสนอข่าวงานเฉลิมฉลองสิริ
Some two thousand oarsmen powered a fleet of red,
ราชสมบัติครบ หกสิบปีอย่างต่อเนื่อง
blue, and gold Thai.
โดยเฉพาะข่าวคนไทยทั่วประเทศ พร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลือง ซี เอ็น เอ็น ทำรายการวิเคราะห์อย่าง ละเอียด
Because he has traveled throughout the country.
นายจอห์น แบรนดอน
He has instituted uh, many programs, uh, agricultural development programs, environmentally sustainable programs
ผู้อำนวย การโครงการระหว่าง ประเทศของมูลนิธิเอเชีย กล่าวถึงเหตุผลที่คนไทยรัก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า
that have benefited his people. Uh, for example, um, last year in, during a drought
เป็นเพราะพระองค์ เสด็จ พระราชดำเนินไปทุกหนทุกแห่ง
uh, in Thailand,
เพื่อทรงแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพสกนิกร
he personally initiated a project uh, where he uh, oversaw the
ทำให้เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สาม พันโครงการ
So, as one of your commentators pointed out, the celebration of the King's sixtieth anniversary has actually given Thailand
นายวิลเลียม อิโตะ อดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย
a very welcome respite from the kind of political tensions that we saw playing out in the streets.
กล่าว ชื่นชมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า ทรงยึดมั่นในระบอบ ประชาธิปไตย
And I think that the focus also on celebrating Thailand
และมีพระ ราชประสงค์ให้การเมืองไทยดำเนินไปอย่างราบรื่น
years he has built upon his reputation, which I think is a very, very solid one in terms of looking out for the people of Thailand, and particularly those uh, in the areas of the country that are sort of left behind in the economic progress that's been made over the last three or four decades. And so the king is truly beloved, I think, throughout the country. And it's on the basis of that respect for his work.
เครือข่ายโทรทัศน์ ซี เอ็นเอ็น
Is that,
ยังได้เสนอพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
you know, our king, King Bhumibol, does, did not have to work so hard.
และ พระราชกรณียกิจที่ทรงทำเพื่อ
Uh, he could have uh, lived in uh, leisure, in opulence.
พสกนิกรชาวไทย ตลอด ระยะเวลา หกสิบ ปีของการครองราชย์
Uh, he could have a private jet uh, to fly around.
ไม่ว่าจะ เป็นเรื่องการ ปลูกพืชทดแทนพืชเสพติด
Uh, that also
การชลประทาน และการแก้ไขวิกฤตการณ์ต่างๆของ
Now, the king is a constitutional monarch with limited power.
ประเทศ
He's worked for decades to try and improve the life of ordinary Thais, using his engineering background advising on new irrigation systems, working to eradicate opium production, replacing it with more sustainable agriculture.
สถานีโทรทัศน์ บี บี ซี ของอังกฤษ รายงานข่าวนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติที่เมืองทองธานีว่า ทั่วทั้งงานเต็มไปด้วยผู้คนที่สวมเสื้อสีเหลือง แสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของคนไทย และยังได้รายงานสดพิธีถวายพระพรของพระประมุขและผู้แทนพระองค์จาก ยี่สิบห้า ประเทศ ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม รวมถึงแพร่ภาพขบวนเรือพระราชพิธีกลางลำน้ำเจ้าพระยาที่งดงามไปทั่วโลกด้วย
Development to his name. And that's one of the reasons he's so loved here. He's a man who seems to stand above the gap between rich and poor. He stands above politics as well. And all of the people you're seeing here who've come down expressing an affection that I think you will see right across Thailand for this week for a truly remarkable monarch who still stands very much at the center, at the heart of this country.
สถานีโทรทัศน์ ที วี ไฟว์ ของฝรั่งเศส เสนอข่าวพระราชพิธีสำคัญในงานฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่นกัน โดยเฉพาะภาพความสวยงามของขบวนเรือพระราชพิธี สถานีโทรทัศน์ เอ็น เอช เค ของญี่ปุ่น เสนอข่าวการฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นว่ามีพระประมุขจาก ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก รวมทั้งสมเด็จพระจักรพรรดิและสมเด็จพระจักรพรรดินีแห่งญี่ปุ่น เสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทรงร่วมพระราชพิธีสำคัญต่างๆ ทั้งทอดพระเนตรขบวนเรือพระราชพิธี และทรงร่วมงานถวายเลี้ยงพระกระยาหารค่ำ
Japan's imperial family has close ties with Thailand's royal family, but this was the imperial couple's first meeting with the Thai king and the queen in fifteen years.
สถานีโทรทัศน์ ซี ซี ทีวี
Fifth day.
ของจีน
fifty-two glittering barges with two thousand crew
สนใจในเรื่อง ความจงรัก ภักดีที่คนไทยมี ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
swept down Bangkok's Chao Phraya.
และให้ความสำคัญกับงานฉลองสิริราชสมบัติครั้งนี้ ถึงกับถ่ายทอดสดขบวนเรือพระราชพิธีที่งดงามตระการตาสำนักข่าว เอ พี ที เอ็น ที่ป้อนข่าวให้สื่อมวลชนทั่วโลกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รายงานข่าวงานฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีอย่างละเอียด ครบถ้วน ทั้งงานพระราชพิธีต่างๆ และงานเฉลิมฉลอง พร้อมกับยกย่องว่าตลอดระยะเวลา หกสิบ ปี ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติ ได้ทรงทุ่มเทพระวรกาย เพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนชาวไทย ให้อยู่ดีกินดีทั่วหน้า และได้พระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อการพัฒนากว่า สามพัน โครงการ